และแน่นอนที่สุดนะครับและสาวๆที่เดินตามผมมานี้ คือแอร์โฮสเตสฝึกหัดของทางช่อง3เช่นเดียวกัน โอ้โห คุณครับ จะมาคุณลุนช่อง พี่ลืมสคริปต์ไปเลยดีกว่า อีตอนน้องกระชากออกมาเนี่ย แอร์โฮสเตสเนี่ย ลืมสติกันไปเลยอ้าวน้องๆทั้งหมดนี้นะครับก็คือเลือดใหม่ของทางช่อง3เป็นกลุ่มนักบินฝึกหัดและแอร์โฮสเตสฝึกหัดขอเสียงปรบมือให้น้องๆอีกครั้งหนึ่งครับผม และใครเป็นใครกันบ้างเดี๋ยวจะให้แนะนำตัวกันนะครับ
สวัสดีค่ะ แอร์ฝึกหัดน้ำตาลพิจักขณาค่ะ จุดเด่นอยู่ที่ดวงตา แต่ที่เด่นกว่าอยู่ที่ฟันค่ะ
โอ้โห ได้โอเค
ค่ะ แอร์ฝึกหัดนะคะก้าวสุภัสราค่ะ
น้องก้าว
ค่ะ ถึงก้าวจะตัวเล็กนะคะ แต่ก้าวก็หวังที่จะเป็นสเปคของใครหลาย ๆ คนนะคะ
เอ้ ขอบคุณไหมฮะ โอเคพอแล้วแค่เศร้า ต่อไปเลยครับผม
สวัสดีค่ะ แอร์ฝึกหัดออมสุชาค่ะ ถึงความสูงหนูจะมีไม่มาก แต่ว่าถ้ายากหนูก็มีไม่น้อยนะคะ ไม่ ถ้าเต้น
โอ้
ถ้าเต้น
ก็พี่เขาคิดถึงท่าเต้นนะออมคิดไปถึงท่าอะไรครับ
โยคะอะไรแบบนี้ด้วยค่ะ
อ๋อท่าโยคะครับผมอ้าวท่าต่อไปเลย
สวัสดีค่ะ แอร์ฝึกหัดนิชานะคะ ก็อย่าเสียเวลาทัก ส่งความรักมาเลยดีกว่าค่ะ
โอ้อันนี้อ้อนมากอ้อนมาก
อ้อนค่ะอ้อน
สวัสดีค่ะ ชิปปี้สิรินปิริยานนท์นะคะ โอเค ถึงชิปจะชอบสับสน แต่ชิปก็ไม่ชอบสับรางนะคะ
โอ้ อันนี้ได้อันนี้ได้ ดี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 ต่อเลยครับต่อเลยครับ
สวัสดีค่ะแพทริเซียกู๊ดค่ะ
แพทริเซีย
วันนี้จะมาเปลี่ยน mood ให้ทุกคน feel good นะคะ
โอ้ดีดีดีอันนี้ได้
สวัสดีค่ะ ไอซ์อามินาค่ะ Stay with me free Wi-Fi ค่ะ
<laughs> ออกแนวสื่อสารออกแนวสื่อสารเอาได้ครับได้
สวัสดีค่ะ ยีนาซาลานนะคะ แอร์น้องใหม่ฝึกหัดค่ะ รักดีๆไม่มีขายนะคะ แต่ถ้าอยากจะได้ ก็ต้องมาจีบเองนะ
โอ้อันนี้ได้อันนี้ได้ในฝั่งเนี้ยต้องระวังระวังไอ้ฝั่งเนี้ยฮะทั้งมากเลยนะอ้าวต่อไปเลย
สวัสดีค่ะ ยามาธิลาค่ะ เป็นคนชอบทำกับข้าวค่ะ ถ้าจะทอดไข่เจียวก็ต้องใช้กระทะ แต่จะรักนะคะ ก็ต้องใช้กับเธอค่ะ
นี่ออกแนวทำอาหาร
ครับ
พี่ชักจะงงไปเรื่อยๆแล้ว
ครับ
ตอนแรกไป Wi-Fi ตอนนี้ไปทำกับข้าวแล้ว
กระทะ กระทะแล้ว
เอาต่อครับต่อ
สวัสดีค่ะ เดียน่านะคะ ถึงเดียจะหน้าหวานแต่ก็แซ่บนะคะ
ได้ไหมครับได้ไหมครับ
อันนี้ได้อันนี้ได้ เพราะว่าเขาหน้าหวานแล้วแซ่บมาก ต่อเลยครับผม
สวัสดีค่ะลิชชี่อรเนตนะคะ ถึงลิชจะเงียบแล้วก็พูดน้อย แต่ลิชก็อร่อยไม่แพ้ใครนะคะ
เฮ้ยผมว่ามันไม่พ้นในครัวเลยว่ะ
ครับ
แนวอร่อยแนวแซ่บกันอยู่เนี่ย
ครับ
เอาอีกคนนึงครับผมสุดท้ายแล้ว
สวัสดีค่ะ วาวานิชารีแอร์ฝึกหัดนะคะ ก็อันนี้พ้นจากครัวแล้วค่ะพี่ป๋อ
ครับผม
เป็น ที่ชอบโพสต์ว่าโสดเนี่ย ก็เพราะว่าอยากโปรโมทให้เธอมาจีบ พูดไปได้
แสดงว่าถ้าใครอยากจีบก็เชิญเลยนะครับ
ครับ
แสดงว่ายังโสดอยู่คราวนี้มาถึงนักบินฝึกหัดแล้วพร้อมไหมครับผม ไปกันเลย
สวัสดีครับผม นักบินฝึกหัดนิวเชียพลจูเลียนภูพาร์ทครับ เฮ้ย จะต้องใช้มารยาสักกี่เล่มเกวียนพวกคุณถึงหันจะมองนักบินกินเกรียนอย่างผม
ไอ้นี่ตลอดเลย ตลอดเลยมาสายเอะสะโพกตลอดเลยขออีกทีได้ไหม
ได้ไหม
ไปต่อ
เด้งหน้าไม่พอยังต้องเด้งข้างล่างอีกนะฮะ
ครับผม
สวัสดีครับผมนักบินฝึกหัดอโปครับผม
อาโป
รักแท้เป็นแค่ความฝันแต่ถ้ารักกับฉันแล้วจะรู้ว่าสวรรค์มีจริงนะจ๊ะ
โอ้ยด้านหน้านี่นะ น้ำหมากน้ำเหมิกเริ่ม ย้อยๆแล้วนะ ควบคุมสติกันด้วยนะครับผมท่านต่อไปเลยครับ นี่ไงนี่ไง
เป็นไงคะพี่เป็นไงคะ
ไอเราพูดแทบตายไม่มีใครกรี๊ดเลย มันยกไมค์ขึ้นมานิดเดียวเท่านั้นเอง อ่ะ
สวัสดีครับผมนักบินฝึกหัดออกัสนะครับ ถึงกล้ามผมจะไม่เท่าไหร่นะครับแต่หัวใจของผม เต็มร้อยครับผม
ด้านหน้าใจเย็นนะครับด้านหน้าใจเย็น ท่านต่อไปเลย
สวัสดีครับผมนักบินฝึกหัดบอยครับ กินน้ำอัดลมแล้วกัดกระเพาะกิน พี่บอยดีกว่าเนาะ แล้วจะติดใจ ขอบคุณครับ
เอาพอได้พอได้เอาปรบมือ อย่านะทีหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะบอยนะนี่ช่วยแล้วนะ อ้าวต่อไป
สวัสดีครับผมนักบินฝึกหัดก๊อตครับ ถึงผมจะเป็นคนรักแม่แต่ก็มีที่ว่างสำหรับรักแท้ให้กับหลายๆคนนะครับ
โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เอาต่อไปเลยครับผม
สวัสดีครับผมนักบินฝึกหัดโบ๊ทธาราครับผม
ครับ โอ๊ต
คนสวยๆผมอาจจะไม่มีสิทธิ์แต่ถ้าเป็นคนอ้วนนิดๆเนี่ยผมพอจะมีสิทธิ์ไหมครับ
เฮ้ยเอาหลายกลุ่มเลยนี่หว่า เอาแบบว่าหลายไซส์ไง ดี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 เอาเชิญครับผมได้อ่ะ มาถึงลูกศิษย์ของผมแล้ว
ครับผม
ไอตัวเนี้ยตัวเด็ดเลย
สวัสดีครับผมนักบินฝึกหัดเด่นคุณงามเมฆครับ เรื่องโสดเรื่องจริงครับ แต่เรื่องสิ่งข่าวลือครับผม
เด็ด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  โอเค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  ได้ได้ได้เอาต่อไป
สวัสดีครับ ผมนักบินฝึกหัดแชมป์ครับผม
น้องแชมป์
ถึงเงินแสนผมจะไม่มีแต่ลีลาดีๆไม่แพ้ใครนะครับ
เรายังไม่พ้นเรื่องนี้นะครับไม่ต้องห่วง เราจะวนเวียนมาอยู่แถวนี้แหละฮะ ท่านต่อไปครับผม
ครับผมนักบินฝึกหัดบอลครับ
บอล
มุกเสี่ยวเนี่ยผมมีเป็นแสนครับ แต่คน ควงแขน ศูนย์
นี ไม่ธรรมดา ทุกท่านครับผมต้องขออนุญาตพูดแบบนี้นะครับ น้องๆทั้งหมดที่อยู่ที่นี่นะครับและยังมีด้านหลังอีกมากมายนะครับ เป็นกลุ่มเลือดใหม่ของทางช่อง3ซึ่งวันนี้น้องๆทั้งหมดมีความตั้งใจมากนะครับที่จะมาทำโชว์เพื่อให้ทุกท่านมีความสุขในค่ำคืนนี้นะครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทั้งสองกลุ่มครับ